สบายดีสบีย,ะนะยดีนะยินดีตอน h ับเข้าสู่ s ่องดีแอ,องกันแล้วอีกทุกคนวันนี้เราจะมาเมล่นเกม low b l o c ในแมพที่ว่า pink palette อย่างนี้นะนี่ไม่อย่างอา่านโมเป็นทุกคนนี่จังแต่ละวันเองก่อนที่นเนาก็ฝากกดไลค์ like, กดแชร์ share, กด subscribe ให้เราแนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะทุกคนอ๋อมันหายมานี้ประตู อ๋อมันให้มานี้แต่เป็นยังไงด่ายัางไงอีกอ๋อเขาต้องเอาเก็บเ,เก็บออกเงินอยู่นี่ทุกคนเงินเขาอ,อยู่โอ้เงินเขามีสิบแปดดิโอ้ตอนนี้เขาจะส้างพระสว่างฮ่าฮ่าฮ่าพระสว่าง ต่อไปเป็นตัวไหนวะห้าชิปขับแพงโอ้โหโอ้ขามาเกี่ยวเงินอยู่นี่เบสไซน์ี่ทุกคนเจ็ดสิบห้าได้คุณสองบอกได้บอกคุณสองได้บอกติ๊งได้หนี่ห้าเลยได้ไงวอดได้เนาะได้เสียงเงินคุณสองนี่ มาตัวนี้เรียบร้อยไปพอได้เนาะเงินบอพอนี่เงินเขาก็ขึ้นอยู่เรื่อยๆทุกคนเ48แล้วนี่โอ้สโถยตอนนี้บ้านเขากำลังใหญ่มาเบิ่์นอันบ้านเขาตอนนี้หาได้1%ทุกคนโอ้ย1% สองเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคนเต้นแบ้นี่นะ <c oughs> นี่ตอนนี้ก็ได้อยู่ตอนนี้ออกเนี่ยแต่ว่าโอเคเห็นละอ่ะตอนนี้ฮะได้สอบเปอร์เซ็นต์ ภูเขาางก,ากอนอ๋อเริ่มมีไฟแล้วทุกคนเริ่มใส่ไฟลแล้วข้างนอกมีสร้างกำแพงนี่โอ้บ้านหาวเริ่มใหญ่แล้วทุกคนตอนนี้ก็บัมีเกมอย่างดินเนาะนอกจากโลบอกเขาวาลนะ่ะน่าจะวิมีเกมอย่างดินเขากำลังซื้อเกมผี เรากคลังชี้สตรีมเนาะแดีว่าไลฟ์สดกันเลยประมาณทิศหน้าเนาะเขาวางเต็มเต็มเนียวเลยเดี๋ยวเอามาแดีว่าไลฟ์สดเลยแต่อยู่ประเทศลาวมันไม่มีโดเนิทแต่เำามีบัญชีไทยอยู่ได้สีกระซิกก่อนไทยจะเป็นของมูเนาะถ้าอยากโอนเงินมาสามัมผัสนไหนก็ได้เนาะสิบสาบาทว่ว่ากันเนาะน้ำใจเล็กๆน,น้อย เงินสี่เปอร์เซ็นต์แล้วทุกคนเห,จหาจะลินหอร้อยเปอร์เซ็นต์บอลเนาะเบิงมาเบึงน้ำกันโอ้อีกสองอีกสี่ร้อยทุกคนเติมแค่น,น,นี้ตอนนี้เงินเก็ได้ห้าร้อย 500. ตอนนี้นว่ให้เติมเนาะเจ็ดร้อยเอาอีก ้าร้อยทุกคนเงินเอาตอนนี้โอ้เป็นของเอี้ยมเออน,นี่โอ้สุดจัดเอาตอนนี้ใส่ประตูก่อนสองร้อยเจ็ดสิบห้าเหรียญเขาได้อยูห้าร้อยตอนนี้มาแล้วมาแล้วโซฟานี่ โตแล้วก็โตข้างกลางแล้วก็สามยางเนาะมีน่าจะพันปลายเดียวได้บวาคาดปลายนี่ได้แค่ห้ารอยผมยังทำาไปเติมก่อนตเติมแลิ่มหน่อยเอาโตนี้เขาเลยโตข้างกลางพร้อมอออีกห้าร้อยอีกห้าร้อได้บห้าร้อยนี่ได้สวอได้สวอตอนนี้มีกาาได้ห้าปร์เซ็น์แล้วทุกคน 5%แล้วอ๋อ oh. ห้อรแล้วหแล้วทุกคนหกแ,แล้วเดินอกำลังใหญ่กำลังใหญ่ขึ้นนี่นี่อ๋อ oh. แล้อีกสี่รอเป็น 700. เจ็ดร้อยเจรอสนาะเจ็ด้สบไได้หกรไปเลยนี่โอเคเดอดีเจ็ดร้อยหสิเหลือสา สามสิบหกนี่โอ้ห้องนี้ก็ถือว่าเติมหลายเลยเนาะมึงว่าเติมวันนี้โอ้ตอนนี้เงินเขาอยู่ทีเจ็ดร้อยสิบเก้าบาทเนาะโอ้อะไรอีกยนี่ว่เต็มอีกทุกคนหางเงินเขาอยู่ทีสี่สิบสองตวว อ่าเรเกบอะไรเงินเงแปดร้อยแปดร้อแล้วี่ยังอ๋อที่อีกครันหนึ่งเนาะเวลาเนาะทุกคนอ๋อลีนฮอตสามนาทีเขาจะปิ้นลีนฮอตแปดนาทีลินฮอตสิสองีจะจะปินนน 12, จะจะป้นอีกอ๋าต้องเขาได้ไวเนี่ย อตอนนี้เขาอ,อันล็อกแล้วทุกคนไม,ม่อย่างนี้โอ้โอมเมนซื้อเงินเนาะออห้องแบลสวยงามอลังการขนาดโมดไฟคอนประหยัดนี่ดอกหลายไฟล่ะอ้เงินเขาสองพันทุกคนแป๊บเดียว ต่อเติมตัวใดอีกตัวตัวข้างนอกเนกาะวันนี้เนาะข้างนอกนี่ป่าเนาะว่สี่ร้อยอินวิสอินวิสนี่อะไรอีกห้าเปอร์เซ็นต์เขามา่เาเข้ามาสี่ร้อยโอ้โห้ลูฟอ่าโทษคือหลายเทาจาน ได้เปรตผุดศีลว้าเหลียดเขาได้ตั้งว่าแสนปลายลักกี้วะโอ้มีลักกี้เนื้อเงินเท่าอยู่สองพันสองเนาะสองันสองเซตยักอันเนาะหนึ่งสองสาม เออครับเอร์ัน,น๋อได้เก้าเปร็นแล้วทุกคนย่งหัวอมดาอย่างเ่ออันหาแล้วน,นี่เงินห้าสิบหกบาทต่วอวีน,นี่อาจจะได้ประมาณเทม ยังบาได้อีกป้าโทษหลายแทะโอ้สีสางบ้านแล้วมเมื่อเดี๋ยนี่พันสี่พันสี่เด็กอันพันสีนี่เฟมเอ๊อ๋ออีกพันสองพันสองน่าสามอันแั้วทุกคนพันสองพันสองเจ็ดสิบห้า เดียเด้ยูเด้ยูเด้ยูไีอยเมีย่หนึ่งสองสโอ้ยอีกห้าร้อยอีกโอ้ยจะปิดได้อันนึงเนาะทุกคนเราจะได้อย่างเราจะได้คุณสองวอ,งอาทุกได้คุณสอห้านาที จึก๊ะไม่หยงอ๋อแลนไว้แลนไว้แลนไว้เป็นเลาสี่นาทีทุกคนอ่าแต่นี้ห้องนี้แล้วแล้ว,วทุกคนห้องนี้ต่อปอโทษปอโทษปอโทษนี่แต้ห้องนี้แล้วแล้วโอ้งามน้ำตายแล้วทุกคน เราขาังัดมีหกร้อยเหลืออีกไปอีกอยู่ยอยอยตอนนี้ถ่าได้ได้12%ทุกคนมันเท่ากันนั้นขึ้นแะอาจจะได้เหลียญคนสองเนาะคือที่ดีย,ยางไวหลายแล้วก็ดีพันสามพัน อีก3%าเได้5,000ัดุกคนส่วนขอขอบขุเข้ามาดอกโอตอนนี้ตรงี้เขาตัวใหญ่ป้าเริ่มเป็น700รแล้วคนเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นละเปิ่งว่าเขาจะใช้เวลาจากกะทีนอนได้ห้าร้อโอหลายแทะเจ็ดสเจ็ดเจ็ดสเจ็ดเปิดเฉ่ะละพันเต่ะละพันอยู่นี่แหละ ซื้อเดนออยากซื้อเดนอข้อเงินคนนั้นสองแสนแล้วเราขึ้นหลายแท้ตอนนี้เงินเราพันหของได้อันเนอะได้สองอันนี่ตอนนี้เขากำลังดูดูด,ดูอยู่ตอน,นนี้ได้แปดสิบเกแปดสิบเอ็ดแปดสิบเจ็ดสองมาตังา 1, ้งอพันสี่นี้เอามาันหกเขาอาจจะได้2ุกระโบเนอะ โอ้ยอีกไฟเนาะยังยังเว้ยใส่ไฟเถอะทุกคนเอาแลนแลนวิ่ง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 มันพี่ตูนพี่ตูนพี่ตูนวิ่ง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 ใส่ไฟก่อนตอนนี้เรียบร้อยจบไปอีกห้องหนึ่งทุกคนฮะมีอย่างวาโอ้ลมมีแต่ลมเนาะพ่ได้ขบ อ๋อมีอนามัยโอ้โดนเข้าอีกเพรเครื่องมุนหมดเลยทุกคนโอ้ตกลงได้มาอนามัยมาแปลงเนาะยูทูบเขาคืน มุ้เบิดหลบมาเมาเดียวโอ้จ้านี่อ้าขี่ฟุ้งขึ้นเงินค่อยไปเลยอืมไปอีกอ่า มามาเดี๋ยวมูลอ้กปุยเลยงง้นซาโลงก็หายโอ้ว้า แล้วโทษขื่นไปที่ดออกเร์จะเห็ุวันเดียวนะแต่นี่ฮนะโอ้เงินหามือนหนึ่งนะทุกคนมือนหนึ่งแล้วมือนหนึ่งแล้วป๊าบต่อเพลงเออโอ้มีห้องอีกห้องหนึ่งตัวนี้ โทุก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 ทุปเงินขอท,ทุหลายท้ฉมีเงินเป่งเงินยูย่วันนี้ทุกคน,นได้สามพันโอ้อยาได้คุณสองเว้ยอ้อยอ้ยอ้ยมมีเครื่อง ได้พันห้าได้อยู่สิบเกะเปอร์เซ็นทุกคนโอ้ยเอาเป็นอย่างนี้นะอ๋อแต่งเสื้อกันอ๋อเด,ด็กโต เดี๋ยวเท่ายวเดี๋ยว,วส่งขมผมามีว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงข่มดีใส <c oughs> นี่เกือบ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 เดี๋ยวเอาใส่เกือบควันโอเ้เกิดอะไปเอาแถวบ้านรึเปล่าอ๋อเทจะจัดเทจะจัดจ นี่หูเติงหูเติงมือเสียบคนนี่แ apply, apply. อปพลายียบร้อยอ่าที่จะจัด,จดอ้อแป๊บเดียวมือหนึง่งอ้อคันหนึ่ง เรียร้อยอันหนึ่งเออเออเรียบร้อยห้องนี้ผ่านแล้วทุกคนห้องครัวชิคกินชิคกินผ่านเรียบร้อยมาแล้วมีห้องอีกอ๋อยังไม่หมดครึ่งหนึ่งก่อนทุกคนผ่าทางจะได้ตรอเป็ดอีพีตัวนี้ภาคเลยเนาะตอนนี้น่าจะเป็นภาคหนึ่งเลยทุกคน อพันเจ็ดสา้งเปอร์เซ็นต์ตู้ตู้ตู้โอ้ยสวดสร็จแล้วสวดสร็จแล้วโอ้ยโอ้ยหาได้สา้งเปอร์เซ็นทุกคน อันเทาซ้อนมูเขาจะได้หเปอรเซ็นเนาะได้อีก5้าพทุกคน,อ,กน,น,คอ,นอ,อีกหนึ่งทีเดี๋ยวเงาได้คุณ2เนาะอีกหนาทีก่อนทุกคนอีกท่านาทีทุกคน,กน,กคนเขาจะได้คูณสองบอ่อไดบัวได้่าเงินหมอน,นั้นสามหมื่นเป๊ดเดยวเงินทองยู่ที 700. เจ็ดร้อยขึ้นมาทีพ่อสองพันสองเจ็ดพ่อดอกไฟสองพันสามเกินนะเด็กเตอือเกิดไปบอ่หัวหน้าเกินไปไหมอ่าตังมาจะใส่ละสร้างเฮือนนี่ หาเฮาหา,หาจะได้เศษอ็ดเปอร์เซ็นต์บ้านเฮาอีหลดหลดหลดเศษเอ็ดเปอร์เซ็นต์พ่อโทรเก่าหันยิดดูมันชี้ไปได้ยักเทธอเอามาหมุนทุกคนได้คุณได้คุณสองคุณสองไม่อยางได้แต่อันนี้ อ๋อเห็ดโดยนางซ้าเลยอายเข้าผัดโอ้ยเออว่าได้คุ้นส่งส้มทุกคนไม่มีอย่างว่าอิวนทอรี่มีอย่าง เฮาไปซื้อบึงอ่าว่าได้ปพอเท่าซื้ออันนี้เขาจะได้อ่าอันนี้บวกหาอีกห้านะทุกคนเปนเปลีนห้องเดนี่มาหนี้อ๋อห้องนี้แ้าสามพันเอ้ยเอาเดี๋ยวเขาปิด ต่อกับอีพีหน้าเนาะอีพีหน้าเขาจะทำอะไรเหตุประมาณ95%เปิดเซ็นเรทุกคนเดี๋ยวเขาไปจบกันอนะีพีหน้าอีพีนี้ก่อน,น,นเนาะแล้วมันภาคนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันกับภาคหน้ากันทุกคนอ่าคลิปนี้เนาะกับโจภีงนี้เราทุกคนเนาะเขาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสครายตให้เขาเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เขาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะอ่าคลิปนี้ขอเขาว่าสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย